แหล่งพลังงานที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าแบบหมุนเวียนตอนที่ 2สวัสดีครับน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนวิทยาศาสตร์นะครับ ในวันนี้เราก็ยังคงอยู่กันที่เรื่องของการผลิตกระแสไฟฟ้าจากแหล่งพลังงานแบบหมุนเวียนนะครับ จากคาบเรียนที่ผ่านมา เราได้ทราบหลักการทำงานของการผลิตกระแสไฟฟ้าจากน้ำคลื่นน้ำและน้ำขึ้นน้ำลงกันไปแล้ว และวันนี้เราจะมาศึกษากันต่อกับเรื่องหลักการทำงานของการผลิตกระแสไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ ความร้อนใต้พิภพและลมครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปเรียนรู้พร้อมๆกับพลอย พัดและเพลินกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการผลิตกระแสไฟฟ้าจากแหล่งพลังงานแบบหมุนเวียนกันต่อนะคะ ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนไหนมีใครตอบครูได้บ้างคะว่าสิ่งที่อยู่ในภาพนี้คืออะไร พลอยทราบค่ะครู สิ่งที่อยู่ในภาพนี้ก็คือเซลล์แสงอาทิตย์ใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะพลอย ในการผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ ต้องอาศัยอุปกรณ์ที่เรียกว่าเซลล์แสงอาทิตย์นะคะ เพราะว่าเซลล์แสงอาทิตย์เป็นอุปกรณ์สำคัญที่ช่วยเปลี่ยนพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์ให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้าค่ะ ในบ้านเรามีโรงไฟฟ้าเซลล์แสงอาทิตย์ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ อุบลราชธานี และสระแก้ว รวมถึงในบางสถานที่ก็ยังนำเซลล์แสงอาทิตย์มาติดบนหลังคา เพื่อจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับอุปกรณ์ภายในอาคาร เช่นอาคารศาลกลางจังหวัด และโรงเรียนจิตรลดาเป็นต้นค่ะ หลักการทำงานของการผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานความร้อนใต้พิภพก็คือการใช้ไอน้ำจากน้ำพุร้อนที่มีอุณหภูมิสูงมากๆ ส่งเข้าไปขับดันกังหันที่มีแกนต่ออยู่กับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าค่ะ คุณพ่อเคยพาเพลินไปเที่ยวน้ำพุร้อนด้วยค่ะ แล้วน้ำพุร้อนที่เพลินเคยไปเที่ยวเนี่ย สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้หรือเปล่าคะครู ถ้าน้ำพุร้อนที่เพลินเคยไป คือบ่อน้ำพุร้อนฝางที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ใช่เลยค่ะ ที่นั่นเป็นแหล่งผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานความร้อนใต้พิภพที่ประเทศไทยมีในปัจจุบัน มาถึงการผลิตกระแสไฟฟ้าจากแหล่งพลังงานแบบหมุนเวียนอย่างสุดท้ายกันแล้วนะคะ ก็คือการผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานลมนั่นเอง พลังงานลมเป็นพลังงานหมุนเวียนที่มีอยู่ทุกที่และไม่มีวันหมดไปนะคะ การที่เราจะผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานลมได้จำเป็นต้องอาศัยเครื่องมือสำคัญอย่างหนึ่ง มีใครทราบบ้างไหมคะว่าเครื่องมือนั้นคืออะไร กังหันลมใช่ไหมคะครู ใช่แล้วค่ะพลอย เราใช้กังหันลมมาผลิตไฟฟ้าได้ยังไงล่ะคะ หลักการทำงานของการผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานลม ก็คือใช้แรงลมหมุนกังหันลม ซึ่งมีแกนต่ออยู่กับแกนของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าค่ะ และสำหรับตัวอย่างแหล่งผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานลมในประเทศไทย ก็จะมีอยู่ที่แหลมพรหมเทพ จังหวัดภูเก็ต และที่ลำตะคอง จังหวัดนครราชสีมานะคะ
พลังงานจากลมเป็นสิ่งที่ไม่มีวันหมด แถมยังได้มาโดยไม่ต้องเสียเงินซื้อ ถ้าอย่างนั้นเราก็ควรสร้างกังหันลมเยอะๆให้เต็มโลกเลยใช่ไหมครับครู เราจะได้มีไฟฟ้าใช้กันไปตลอด
พลังงานลมก็ยังมีข้อเสียอยู่บ้างนะคะพัด เพราะการหมุนของกังหันลม จะทำให้เกิดเสียงดังมาก ทำให้ในบริเวณเขตที่ตั้งกังหันลม ไม่สามารถสร้างที่อยู่อาศัยได้เลยค่ะ
ช่วงนี้ชี้แนะ
เนื่องจากการหมุนของกังหันลมทำให้เกิดเสียงดังรบกวน ในปัจจุบันจึงมีการพัฒนาสร้างกังหันลมผลิตไฟฟ้านอกชายฝั่งขึ้นครับ นอกจากจะช่วยแก้ปัญหาเสียงดังรบกวนในแหล่งชุมชนแล้ว การสร้างกังหันลมในพื้นที่ทะเลเนี่ยยังได้แรงลมมากและสม่ำเสมออีกด้วย เพราะไม่มีสิ่งปลูกสร้างมาขวางทางลมครับ
เวลาของชั่วโมงเรียนนี้หมดลงแล้ว ทุกคนอย่าลืมกลับไปอ่านหนังสือเพื่อทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ
ได้ความรู้จากบทเรียนกันไปแล้ว คราวนี้เรามารับความสนุกจากการทำกิจกรรมกันบ้างนะครับ วิธีทำกิจกรรมนี้ก็คือจับคู่ภาพหรือข้อความกับประเภทของแหล่งพลังงานให้ถูกต้องครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
หลังจากที่น้องๆได้ทบทวนความรู้แล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาที่น้องๆจะไปทดสอบความรู้ที่เรียนมากันในวันนี้กับช่วงฉายเดี่ยวกันแล้วล่ะค่ะ
พลังงานในข้อใดสามารถนำมาผลิตกระแสไฟฟ้าได้ ถูกทุกข้อ ในจังหวัดภูเก็ตมีโรงไฟฟ้าที่ผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานใด พลังงานลม บริเวณใดเหมาะสำหรับสร้างกังหันลมเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า กลางทะเล ในพื้นที่ห่างไกลพลังงานที่นำมาผลิตกระแสไฟฟ้ามากที่สุดคือข้อใด พลังงานแสงอาทิตย์ บริเวณที่โล่งไม่มีสิ่งปลูกสร้างใดๆขวางกั้นควรติดตั้งเครื่องมือช่วยผลิตกระแสไฟฟ้าในข้อใด กังหันลม แหล่งพลังงานแบบหมุนเวียนอันได้แก่น้ำ คลื่นน้ำ น้ำขึ้นน้ำลง แสงอาทิตย์ ความร้อนใต้พิภพและลมสามารถนำมาใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าได้ครับ แหล่งผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานลมในประเทศไทยคือที่แหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตและที่ลำตะคองจังหวัดนครราชสีมา การหมุนเวียนของกังหันลมจะทำให้เกิดเสียงดังมากทำให้ในบริเวณเขตที่ตั้งกังหันลมไม่สามารถสร้างที่อยู่อาศัยได้ครับ พลังงานจากแสงอาทิตย์ไม่ว่าอยู่ที่ไหนบนโลกก็สามารถนำเซลล์สุริยะไปติดตั้งเพื่อกักเก็บและนำมาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าได้ดังนั้นพลังงานแสงอาทิตย์จึงเป็นพลังงานที่เหมาะสมกับพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลครับ การผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานลมจะให้ผลได้สูงสุดก็ต่อเมื่อมีลมพัดมามากและสม่ำเสมอนะครับดังนั้นบริเวณที่โล่งหรือกลางทะเลที่ไม่มีสิ่งกีดขวางกั้นทางลมจึงเป็นบริเวณที่เหมาะสำหรับการติดตั้งกังหันลมหรือที่เรียกว่ากังหันลมผลิตไฟฟ้านอกชายฝั่งนั่นเองครับ เวลาสำหรับคาบเรียนวิทยาศาสตร์หมดลงแล้วครับน้องๆอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคาบเรียนหน้าสวัสดีครับ